สวัสดีครับวันนี้มาลุ้นเหรียญท้าวเวสสุวรรณโณ หลวงพ่อคำนวณ วัดแก้วเจริญ รุ่นบังเกิดทรัพย์ วันนี้มาลุ้น2รายการ2รายการ3องค์ ก็จะมีเนื้อเงิน กับ ทองทิพย์ หน้ากากเงิน นวะหน้ากากเงิน แล้วก็ ทองแดง ลมดำหน้ากากเงิน อันนี้จะอยู่ใน ชุด กรรมการเหรอครับ ชุดผมไม่แน่ใจเขาเรียกชุดอะไรชุดกรรมการ ลักษณะของเหรียญก็จะเป็น รูป ท้าวเวสสุวรรณนั่งบนคชสีห์ ก็มีโค้ด ถ้านวะก็จะมีโค้ดตัวนอ หนู แล้วก็โค้ดเพชรคือโค้ดวัด อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของวัดแก้วเจริญคือโค้ดเพชรนะครับ แล้วก็จะมีตัว น่าจะเป็นยันเทาะนะครับเทาะ น่าจะเทาะนะครับ ยันเทาะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น ยันประจำตัวหลวงพ่อนะครับนี่ยันตัวนี้ แล้วก็จะมีโค้ด ตรงนี้ครับ นี่คือเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะ ข้างหลังก็จะมีเทาะอีกแล้วก็จะมีหมายเลขอยู่ด้านล่างนะครับ เขียนว่า วัดแก้วเจริญอัมพวา จังหวัด สมุทรสงครามพ.ศ. 2563หลวงพ่อก็ทำ เตรียมงาน แล้วก็จัดสร้างตั้งแต่ปี 2563 แต่ จัดพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ในวัน ในปีพ.ศ. 2564 นะครับ สวยมาก แล้วมาลุ้นกันเลยครับเนื้อเงิน เอาเนื้อเงินก่อนเลย มา ว่า เป็นลุ้นเลขนะครับลุ้นเลข เพราะว่า เนื้อ ก็จะเป็น ตามสั่งจองอยู่แล้วนะครับ ในชุดนี้ก็จะมีหลายเนื้อครับ มีทองคำ เงินนวะ ทองทิพย์ ทองแดงแล้วก็มีลงยานะครับ ก็จะมี แตกออกไปอีก หลายเนื้อนะครับหลายแบบก็ ติดตามในกลุ่มนะครับ เรื่องรายละเอียดเนาะติดตามในกลุ่มเลยครับ อันนี้มาลุ้นเลข สนุกสนุกกับ อ้นครับอ้นวัดแก้วเจริญ ศิษย์วัดแก้วเจริญเหมือนกันนะครับ ศรัทธาในตัวหลวงพ่อครับ มาแกะเลยครับ เหมือนเดิมครับไม่ไลฟ์สด เป็นอัดวิดีโอแล้วครับ มาดูกันเลยครับ เนื้อเงินนะครับ มาดูเนื้อเงินครับมา ป๊าบเหมือนเดิมครับป๊าบ ขาววิ่งวิ่ง ให้ดูด้านหน้าก่อนดีกว่าครับด้านหน้า โอ้โหจบแล้วครับ เขียนเลขไปเลย64เต็มเต็ม เลขนี้ที่คุณมั่นใจครับ64ครับ สวยครับเนื้อเงิน ไปหนึ่งลุ้นแล้วครับหนึ่งลุ้น64ครับ ตามนั้นครับ หนึ่งเหรียญ ขาวสะท้อนแสงครับ ไปล่างๆ ต่อไปครับนี่ครับชุด กรรมการนี่เราก็จะดูอย่างนี้นะครับ มาแกะแยกเป็น ชิ้นๆก่อนนะครับ นวะก่อนเลยกลับหัว นวะครับ เลขอะไร ปั๊บ เลข20นะครับ20ก็น่าจะเป็น20ทั้งชุดนะ ผมนี่ถูกกับ20มาก ส่วนใหญ่จะเป็นเลข20กับ เยอะครับที่เป็น20แต่ถ้าเป็นซื้อหวย20นี่ไม่ค่อยถูก20อันนี้ ทองทิพย์ หน้ากากเงินครับ สวยที่พระครับ ไม่ได้สวยที่เลขครับ นี่ ว่าปึ้ง สวยที่พระครับ อันนี้ดูแต่ความสวยแล้วครับเลขลุ้นเรียบร้อย สวยที่พระครับดูอีกครับ นี่ตัดกันดีครับเอาวะ เอ้ย นี่ ทองแดงลมดำ จัดไปครับ ตามนั้น20ครับลากันที่20กับ64ครับ